จักบาท พญา
เพิ่นว่ากากินกล้วย กบกล้วยก้านกอง แกะกาบกล้วยกองก้นกองกินซะแล้ว
มึงจำมาแต่ไสเนี่ย
จำมาแต่พญานะครับ ขอบคุณสล็อตที่ทำให้ผมได้ขี่มอไซค์ เมื่อก่อนผมขี่รถยนต์
บ่เสียดายดอกสิ้นมี
เอาเด้อ
บ่เสียดายดอกสิ้นมี แม่ข่อยก็ตำเป็น มาลองให้เจ็บเส้นเจ็บเอ็น
หัวหน้าได้หวยอีกแล้ว
จบอะไร เอาหัวมาคืนได้บ่เนี่ย
มันมีหลายก่อนนี่กว่า
โอ้ สิ้นมีนี่มันเป็นของสมมาญาเด้ เห็นบ่
ไม่ใช่สิ้นมี ไม่เคยจำเป็น
สิ้นมีนี่เป็นของสมมาญา คันสมมุติว่าผู้บ่าวไปขอผู้สาวนี่ ไปได้ของสมมาเป็นหมอนขิดแน่ ซุมื้อนี้ทันสมัยได้ผ้าห่มโตโต้ บ่เสียดายดอกสิ้นมี แม่ข่อยก็ตำเป็น
ขี้เดียดหน้าวะ
มีเนี่ยเขายังเฮ็ดนะ
จักแล้ว โอ้ย เอาละ โทรหาเมียก่อน
ขอโอกาสอีกแล้ว
เอาแมงมีมาตำให้เป็นเส้นมี
สิ้น มันเป็นเส้น
ที่เขากินข้าวติด
แต่นี่เขากินแค่ต้มไก่
โอ้ย เพิ่นเฮ็ดนาอยู่บ่ได้
มันยังก็ โอ้ย เอาละ เอาละ อายคน
ลงมาเล่น
หิวข้าวเลย
เด็ด เด็ด เด็ด
ข้าวก็บ่ได้กิน แต่งของไลฟ์สดเตยเม่น ใกล้สิแล้ว คอมดับ โอ้ ก็บ่ได้กิน
ไปบอกใกล้ๆ หูสว่าง
หัวหน้าก็ใจไล่
ยังไปบอกอยู่พุ่น
เขาก็บ่ได้กิน เห็นว่าบ่ได้เฮ็ดนาซอยก็หาเขากินเนี่ย ใจไล่ใจดำ
เหี้ยเหี้ย
เอาสิ รวยตายได้ไหม รวยตายได้ไหม เขาก็บ่ได้กิน หิวข้าวได้ไหม
เอาใกล้ๆ ใกล้หู
หิวข้าว เขาก็บ่ได้กิน เหล้าก็บ่ได้กิน อยากกินแต่ข้าวแต่เหล้า ซอครับ หิวข้าว
ไป ไป กินข้าว
มันจะได้ดอกกินมีแม่ก้อยก็ตำเป็น